สวัสดีครับชาวไซก้อยครับเรามาเจอตรงนี้เหมือนเดิมนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อเนื้อเน้นๆวันละสามคู่เจอกันตรงนี้ทุกวันครับแล้วก็เหมือนเดิมต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้ก็ยังเป็นช่วง FIFA Day นะฮะก็เป็นช่วงปลายๆแล้วก็ยังมีแต่พวกลีกรองๆเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับโดยคู่แรกไปที่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปดูออสเตรเลีย เอฟ เอ ครับกันครับไปดูอดิไลท์ยูไนเต็ดครับทีมจากเอลีกครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเวสเทิร์นซิดนีย์ทีมจากเอลีกเหมือนกันโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางเวสเทิร์นซิดนีย์เอาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอดิไลท์เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะโอลิมปิกคิงส์เวย์มาในรอบที่แล้ว สามสอง ครับส่วนทาง เวสเทิร์นซิดนีย์เนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะควีนแลนด์มาไลออนส์ สี่ศูนย์ นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ วันนี้อดิไลท์เนี่ยตรงกลางจะเป็นทางลูก้าโยวานโนวิชนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางออสตินอายูบีครับส่วนทางเวสเทิร์นซิดนีย์เนี่ยตรงกลางนิโคลัสมิลานโนวิชนะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเบรนดอนบอเลโลครับก็ต้องบอกว่าอดิไลท์เนี่ยช่วงหลังฟอร์มดีนะครับรวมไปถึงถ้วยนี้ด้วยนะฮะเกมที่แล้วก็เอาชนะคิงส์เวย์มาสวยงามแต่ต้องมาเจอทางเวสเทิร์นซิดนีย์ขาใหญ่ประจำลีกนะครับภาพรวมฟอร์มก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายเหมือนกันนะครับแล้วยิ่งมองไปที่ head to head เนี่ยคู่ที่เจอกันมาเนี่ยสามเกมหลังเนี่ยเวสเทิร์นซิดนีย์ดูดีกว่าชัดเจนครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแม้ว่าจะต้องมาเยือนแต่ผมมองว่าด้วยมาตรฐานของเวสเทิร์นซิดนีย์ดูดีกว่าแล้วน่าจะดีพอจะบุกมาบดเอาชนะทางอดิไลท์ได้เลยถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองเราไปที่ยักษ์โคสลิกาฟินแลนด์กันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับไปดู ที พี เอส ครับทีมอันดับสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางยิปโป้ทีมอันดับสามนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นยิปโป้ชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ที พี เอส เนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้ทาง พี เค สามสิบห้า สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางยิปโป้เนี่ยชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดเอาชนะ เอฟ ซี เค ที พี มาสามประตูต่อสองครับสุดมันเลยนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ที พี เอส เนี่ยตรงกลางจะเป็นทางเยสเปอร์คาร์สันนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางริกูซิโยรุสนะครับส่วนทางยิปโป้ตรงกลางโยชิยากิคิคุจินะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางเทเรนซ์สมิธครับก็ต้องบอกว่า ที พี เอส ช่วงหลังฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวต้องบอกว่าภาพรวมดูแกว่งมากๆนะครับต้องมาเจอยิปโป้ที่ดูแย่เหมือนกันครับแต่ว่าเรียกความมั่นใจกลับมาจากเกมล่าสุดที่เอาชนะทาง เค ที พี มาน่าจะทำให้วันนี้มาด้วยความมั่นใจครับวันนี้น่าจะมีคะแนนกลับบ้านคู่นี้ผมมองว่าจบน่าจะเสมอกันที่ผลสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายเราไปที่ลีกทูอังกฤษกันในเวลาตีสองนะครับไปดูแฮร์ริเกตครับทีมอันดับยี่สิบวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางดอร์คาสเตอร์ทีมจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นแฮร์ริเกตเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ แฮร์โรเกตเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้เชลแนมมา หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางดอนคาสเตอร์ชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะจิลลิงแฮมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับแฮร์โรเกตวันนี้ตรงกลางมีแมทธิวดาลี่นะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางซามูเอลโฟลารินครับส่วนทางดอนคาสเตอร์ตรงกลางแฮร์รี่คริปตันนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางตัวเก่าอย่างทางบิลลี่ชาร์ปครับก็จะบอกว่าแฮร์โรเกตไม่ดีเลยนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยแพ้ถึงสามและชนะแค่เกมเดียวนะครับเกมรับคือจุดสลบครับส่วนทางดอนคาสเตอร์เนี่ยกำลังมั่นใจสุดขีดเลยนะฮะชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดกดไปสิบประตูนะฮะแม้ว่าจะมาเยือนแต่ผมมองว่าดอนคาสเตอร์ค่อนข้างจะไว้ใจได้ครับผมมองแฮร์โรเกตภาพนี้รอดยากครับผมมองว่าดอนคาสเตอร์มีดีพอจะบุกมาตบเอาชนะแฮร์โรเกตได้ถึงบ้านเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสุดทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่ออสเตรเลีย เอฟ เอ ครับครับอดิไลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านแพ้ทางเวสเทิร์นซิดนีย์ หนึ่งสอง ครับคู่สองที่ยัตโกสลีกาฟินแลนด์ครับ ที พี เอส จะเปิดบ้านเสมอทางยิปโป้หนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับที่ลีกทูในอังกฤษแฮร์โรเกตครับจะเปิดบ้านแพ้ทางดอนคาสเตอร์จากฝูงศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ